ถามว่าเมื่อวานมีอยู่จริงไหม
ตอบคำตอบคือ
ถามพี่พีทว่าเมื่อวานเมื่อวานมีอยู่จริงไหม
เมื่อวานมีอยู่จริงไหม เมื่อวานมีอยู่จริงสิ
แล้วพรุ่งนี้มีอยู่จริงไหม
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็มีอยู่จริง
รู้ได้ไง
ฮะ
รู้ได้ไง
ก็ถ้าเกิด
พรุ่งนี้มีอยู่
ก็ถ้าเกิดเรายังมีวันนี้แสดงพรุ่งนี้เราก็ต้องมีเหมือนกัน
หลวงปู่บอกว่าพรุ่งนี้อาจจะไม่มีสำหรับทุกคนเพราะฉะนั้นวันนี้ควรทำทุกอย่างให้ดีที่สุดเพื่อตัวเราเอง
ใช่สาธุ